ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ มาตามคำขอนะคะของเม้นนี้เลยนะคะ ที่บอกว่ารีวิว 50 แรงให้ดูหน่อยนะคะจาก
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับเซลล์ลุงคูโบต้าบ้านดุงเนาะครับเนาะมื้อนี้บรรยากาศก็ดีดี มื้อนี้เซลล์ลุงสิพามาเบิ่ง L5018DT เป็นรถมือสองเนาะครับเนาะ ไปสิพามาเบิ่งใกล้ๆกันเนาะครับเนาะ รถคันนี้ จะเป็นรถปี62เนาะครับเนาะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,111 ชั่วโมง ราคารถอยู่ที่ 555,000 บาทเนาะครับเนาะ ดาวรับรถอยู่ที่ 50,000 บาท นะครับ ค่างวดรายปีก็จะตกอยู่ประมาณ100,000 กว่าบาทเนาะครับเนาะคันสนใจจังไดก็ให้โทรเข้ามาสอบถามเซลลุงเนาะที่เบอร์โทร 0651213695 เนาะครับเนาะ นะครับไปเบิ่งสภาพรถ มาครับตากล้อง มาเบิ่งสภาพรถข้างหลังนำ นี่เนาะครับจากที่เราได้เบิ่งสภาพรถ สีรถเป็นแบบนี้ละแล้วก็สภาพรถเป็นแบบนี้ละ แต่เฮาสิบ่ได้ไปสภาพนี้ครับ จะมีการไปตรวจเช็ค200 จุดแล้วก็จะไปเฮ็ดสีใหม่ พร้อมปรับสภาพพร้อมใช้งานเนาะครับเนาะ รถมือสองคันนี้จะได้อุปกรณ์2ชิ้นครับพี่น้อง จะได้ใบมีดตัดดินหน้าแล้วก็พานหลัง เนาะสำหรับที่ท่านที่อยากได้โรตารี่เพิ่ม ก็ต้องซื้อเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะครับ <laughs> คันสนใจจังไดก็ให้โทรเข้ามาหาเซลุงนะครับเด้อที่เบอร์โทร 0651213695 ครับผมเดี๋ยวครับถ้าโอกาสหน้าเนาะเซลุง คันมีรถคันงามๆเข้ามาเดี๋ยวเซลุงสิพามาเบิ่งใหม่สำหรับมื้อนี้เซลุงไปแล้วครับ สวัสดีครับ